โครงการ Digital Wallet ค่ะ โครงการ Digital Wallet ค่ะล่าสุดมีความคืบหน้ามานะคะตอนแรกดิฉันคิดว่าในเวทีการอภิปรายหนึ่งห้าสองจะไม่ได้พูดเรื่องของ Digital Wallet ไปซะแล้วนะคะแต่ว่า ในที่สุดมันก็มาค่ะและครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงแก้ไขในรายละเอียดครั้งที่ห้าแล้วค่ะท่านประธาน โครงการนี้เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของรายละเอียดกันมาโดยตลอดแล้วมันก็สร้างความสับสนนะคะรัฐบาลยิ่งแถลงก็ยิ่งก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะถึงห้าครั้งด้วยกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแหล่งที่มาของเงินค่ะเพราะว่าตอนก่อนเลือกตั้งเนี่ยท่านเคยบอกว่าจะใช้งบประมาณปีหกเจ็ดนะคะแต่พอท่านมาเป็นรัฐบาลท่านก็พบว่างบประมาณปีหกเจ็ดไม่พอค่ะท่านก็เลยเปลี่ยนจะไปไปกู้ออมสินค่ะเพียงแต่ว่ากฤษฎีกาได้มาห้ามไว้ค่ะบอกว่ากู้ไม่ได้นะคะมันปิดผิดพรบออมสินในเรื่องของวัตถุประสงค์ค่ะไม่ใช่ดิฉันเป็นคนพูดว่าทำไม่ได้นะคะต่อมาค่ะท่านก็มีแนวคิดไอเดียว่าจะใช้งบผูกพันนะคะสักสองปีหกเจ็ด หกแปดนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกว่ามันผิดพรบเงินตรานะคะต้องมีเงินมากองไว้ข้างหน้าก่อนนะคะต่อมาเปลี่ยนรอบที่สามค่ะนายกแถลงเองค่ะบอกว่าจะใช้ทั้งงบประมาณแล้วก็พรบเงินกู้แต่พอเราไปดูในร่างพรบงบปีเอ่อในงบปีหกเจ็ดแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีโครงการ Digital Wallet ค่ะก็เลยมีการเปลี่ยนรอบที่สี่ค่ะบอกว่าตอบไม่เอาแล้วงบหกเจ็ดเราจะกู้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ก็โดนสกัดตัดขานะคะโดยปปชนะคะดิฉันเองพูดมาตั้งนานไม่มีใครสนใจนะคะแต่ว่าปปชพูดทีเดียวก็ยอมหยุดเลยทีเดียวนะคะก็มันผิดพรบวินัยนะคะดังนั้นค่ะรอบนี้ค่ะจึงมีความน่าตื่นเต้นน่าสนใจค่ะเพราะว่านี่จะเป็นครั้งที่ห้านะคะแล้วเราจะลุ้นว่ามันจะมีครั้งที่หกหรือไม่นะคะครั้งนี้ค่ะน่าจะมีการใช้แหล่งเงินจากสามแหล่งด้วยกันค่ะก็คืองบงบกลางปีนะคะของปีหกเจ็ดนะคะแล้วก็เบ่งงบปีหกแปดซึ่งออกมาแล้วเมื่อวานนี้นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทและ แหล่งที่สามก็คือการกู้มาจากธกสค่ะ ก็ช่างเป็นกลวิธีที่ค่อนข้างพิสดารนะเดี๋ยวเราจะได้อธิบายกันต่อไปนะคะแต่ว่าหลายๆเรื่องอื่นๆก็มีการเปลี่ยนไม่หยุดเหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของจำนวนคนผู้ได้รับสิทธิประโยชน์ซึ่งก็โอเคปรับให้ลดลงก็ก็ดีแล้วนะคะดังนั้นแล้วก็มีเรื่องของวันเริ่มโครงการนะคะจากเดิมในก่อนเลือกตั้งไม่ได้บอกว่าจะเริ่มเมื่อไหร่นะคะแล้วก็มาเป็น หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะแล้วก่อนหน้านั้นก็มีแซมแซมว่าให้ไปเป็นไตรมาสหนึ่งแล้วกันหนึ่งกุมภาพันธ์ไม่ทันแล้วแล้วก็เลื่อนไปเป็นหนึ่งพฤษภาคมณวันนี้เลื่อนไปเป็นไตรมาสสี่ของปีหกเจ็ดค่ะ ความสับสนอลหม่านแบบนี้นะคะท่านประธานดิฉันก็ต้องบอกว่า แม้แต่กองเชียร์เองก็ยังอาจจะเหนื่อยที่จะแบกเลยนะคะ สำหรับแอปพลิเคชันค่ะเปิดฉากอย่างเร้าใจค่ะซูเปอร์แอปนะคะแล้วก็ใช้บล็อกเชนด้วยเช่นเดียวกันค่ะต่อมาบอกไม่เอาแล้วนะคะซูเปอร์แอปบล็อกเชนขอเป็นเป๋าตังค่ะทุกวันนี้ได้ข่าวว่ากรุงไทยบอกว่า ไม่ทำนะคะก็เลยอาจจะต้องมีแอปเป็นของตัวเองค่ะโดยมอบหมายให้กับกระทรวงดี อีแล้วก็สำนักงานรัฐบาลดิจิทัลเป็นผู้ทำค่ะซึ่งก็ต้องทำระบบใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะดิฉันก็ เอาใจช่วยค่ะว่าระบบนี้มันจะเสร็จสิ้นทันในไตรมาสสี่ของปีหกเจ็ดหรือไม่นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าไม่เสร็จก็เลื่อนเลื่อนได้อีกค่ะ ต่อมาค่ะมาดูกันนะคะว่ามันออกทะเลไปไกลขนาดไหนนะคะสำหรับแหล่งที่มาของเงินค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะแหล่งที่มาที่ฉันเคยได้ทำนายเอาไว้นะคะว่ามันจะต้องมาจากไม่กี่แหล่งนี่แหละนะคะก็เนื่องจากว่าช้อยมันน้อยก็คือก็เลยถูกง่ายนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะออกมาจากงบกลางปีหกเจ็ดนะคะเบ่งงบปีหกแปดแล้วก็กู้ธกสค่ะ พอมาดูในส่วนของ งบกลางปีของปีหกเจ็ดก่อนค่ะ ที่มาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราทำของดูของปีหกแปดก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าเพิ่งผ่านครม.ไปเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ครม.ค่ะได้มีการทบทวนกรอบการคลังระยะปานกลางนะคะเพื่อโดยให้เพิ่มงบปีหกแปดเป็น สามจุดเจ็ดห้า ล้านล้านบาทนะคะโดยที่จะกู้ชดเชยขาดดุลนะคะเพิ่ม เพิ่มอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะคะซึ่งก็ตรงกับสมมติฐานที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นว่าน่าจะมีการ เบ่งงบปีหกแปดเพื่อนำมาใช้ในการทำโครงการ Digital Wallet นะคะ แต่ว่าตอนแรกที่ฉันคิดว่าน่าจะเบ่งงบปีหกแปดเยอะกว่านี้นะคะเพราะว่า คิดว่าน่าจะมีการเก็บภาษีเพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันยังไม่น่าจะพอสักเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูไปทีละอันนะคะ อันต่อมาค่ะงบกลางปีนะคะของปีหกเจ็ดค่ะจริงๆรัฐบาลสามารถออกพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีนะคะหรือเราเรียกกันติดปากว่างบกลางปีขึ้นมาได้โดยการกู้เพิ่ม โดยการกู้ชดเชยขาดดุลจนเต็มเพดานค่ะดิฉันได้อภิปรายไปแล้วตอนงบวาระสองนะคะว่าจริงๆแล้วที่ว่างก็ยังเหลืออยู่แค่อยู่ไม่มากแล้วนะคะแต่ว่าแล้วก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องอื่นถ้ากรณีที่ไม่สามารถเก็บภาษีได้ตามเป้าแต่ถ้าท่านจะเอามาทำอันนี้ก่อนก็ก็ก็ได้ค่ะก็ตอนนี้ก็จะกู้ได้เต็มเพดานอีกประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ แต่วิธีการเนี่ยท่านก็อาจจะงงว่าเอ๊ะมันออกงบกลางปีหกเจ็ดแล้วจะไปใช้ตอนปีหกแปดได้ยังไง มันก็มีทริคอยู่ค่ะว่าเอาไปใส่ไว้ในกองทุนนะคะเพราะว่าบรรดากองทุนหรือว่าเงินทุนหมุนเวียนนะคะของรัฐบาลเนี่ยเราสามารถที่จะใส่เงินไปแล้วแล้วเขาไม่ต้องส่งคืนคลังและสามารถที่จะ ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ใช้กับอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องส่งคืนคลังนะคะแต่ว่ากองทุนนั้นเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่แต่ว่าน่าจะเป็นกองทุนประชารัฐ เพื่อสวัสดิการนะคะ กองทุนประชารัฐเพื่อสวัสดิการเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์ อย่างชัดเจนว่ามันจะต้องให้กับเฉพาะคนที่มีมีฐานะที่ยากจนเท่านั้นมีรายได้น้อยตามเกณฑ์มีการคัดกรองอะไรตามต่างๆเนี่ยซึ่งณวันนี้เนี่ยมีคนที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ที่ประมาณสิบสี่ล้านคนดังนั้นเนี่ย ดิฉันก็เลยตั้งสมมติฐานต่อนะคะว่าถ้ากู้มาแค่แสนล้านเนี่ยมันก็ไม่พอที่จะแจกสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็อาจจะต้องไปเอามาจากงบกลางมาอีกสัก สี่หมื่น ล้านหรือไม่นะคะ อันนี้ถ้าดิฉันผิดเนี่ยสามารถที่จะแก้ดิฉันได้เลยเพราะว่าดิฉันก็รอให้ท่านชี้แจงนะคะจริงๆก็ใจร้อนทนถึงสิบเมษาไม่ไหวท่านบอกว่าท่านพร้อมชี้แจงก็สามารถที่จะ อธิบายได้เลยนะคะว่าดิฉันอธิบายอะไรผิดหรือเปล่านะคะจะได้ทราบข้อมูลข้อเท็จจริงกันนะคะอย่าอย่าอย่าชี้แจงว่ารอสิบเมษายนนะคะ แต่ปัญหาค่ะก็คือว่ามันมีแค่สิบสี่ล้านคนนะก็จะสามารถใช้ตรงนี้ไปได้อีกประมาณ สี่แสนสี่หมื่น ล้านบาทมันก็เลยยังมีส่วนที่มันยังขาดอยู่นะคะ ซึ่งขาดอยู่ค่อนข้างเยอะดิฉันก็เลยเอามาอยู่ใน ประเด็นที่แคตตากรีที่สามก็คือการกู้ธกสนะคะ วิธีการก็คือให้ธกสเนี่ยดำเนินนโยบายแทนรัฐบาลนะคะตามมาตรา ยี่สิบแปด ของพรบวินัยการเงินการคลังนะคะเรียกง่ายๆก็คือกู้เงินของธกสมาใช้ก่อนแล้วก็ใช้คืนทีหลังนะคะแต่วัตถุประสงค์ของการดำเนินธุรกิจของธกสเองเนี่ยก็พูดไว้อย่างชัดเจนว่าให้เป็นสถาบันการเงินเพื่อการพัฒนาชนบทนะคะ ธุรกรรมอะไรต่างๆนี่ก็ต้องเป็นไปเพื่อที่จะทำให้เกิดการสร้างผลผลิตลดต้นทุนอะไรของเกษตรกรเป็นหลักนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมีการตีความกันอย่าง ตีลังกาตีความอะค่ะว่าตกลงธกสเนี่ยจะสามารถแจกเงินดิจิทัลเพื่อเกษตรกรได้หรือไม่นะคะ แล้วก็การจะต้องเป็นในลักษณะของครัวเรือนด้วยนะคะเพราะว่าปกติ เวลาที่แจกเนี่ยเราเคยแจกเงินผ่านผ่านธกสในฐานะที่เป็น เกษตรกรมาอยู่บนพื้นฐานของ ข้อมูลของทะเบียนเกษตรกรซึ่งมีอยู่ประมาณแค่แปดล้านคนนะคะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเราอาจจะจำเป็นที่ต้องแจกให้เกษตรกรมากกว่าแปดล้านคนซึ่งก็อาจจะต้องรวมครัวเรือนของเกษตรกรมาด้วยหรือว่าอย่างไรไม่แน่ใจค่ะยังรอคำตอบนะคะว่าจะดิฉันจะเดาผิดหรือว่าอย่างไรในเรื่องนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นความพยายามที่เรียกได้ว่าเลือดเข้าตาแล้วนะคะ จากเดิมที่เคยพายเรือในอ่างกลับไปเริ่มที่ศูนย์ใหม่เรื่อยๆวันนี้เรากำลังออกทะเลกันไปไกลแล้วนะคะเพราะว่า มูลค่า ห้าแสนล้านบาทที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มาจากการกู้กู้แล้วก็กู้อยู่ดีนะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นการกู้ที่อาจจะสามารถทำให้ถูกกฎหมายได้ค่ะ ที่มัน ที่มันยังเป็นกังวลกันอยู่นี่ก็คือตัวเรื่องของระบบด้วยเช่นเดียวกันแต่ดิฉันก็คิดว่ามันยังพอมีเวลาที่ท่านจะไปสะสางปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบว่าจะโอนยังไงนะคะเพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ต้องใช้เฉพาะผ่านบัตรประชาชนจะมาโอนต่างแบงก์ต่างธุรกรรมอะไรแบบนี้ไม่ได้มันต้องมีเครื่องอ่านสำหรับของบัตรประชาชนโดยเฉพาะเป็นต้น หรือว่าของเกษตรกรก็ดีก็ยังต้องมีปัญหาในเรื่องของการ tracking ว่าสามารถที่จะ track ได้ไหมว่าตรงนี้มันให้ไปกับเกษตรกรจริงๆโดยที่ไม่ได้มีการรั่วไหลไปที่อื่นเพราะว่าแต่ละ แหล่งเงินก็จะมีแต่ละกฎหมายที่ควบคุมอยู่เช่นเดียวกันแต่ว่าคิดว่าเรื่องพวกนี้เดี๋ยวท่านคงสามารถไปแก้ไขปัญหาได้ในท้ายที่สุดค่ะ แต่ว่าต้องยอมรับว่ามันค่อนข้าง เละเทะนะคะ จากการที่จะต้องเปลี่ยนแหล่งเงินไปแหล่งเงินมาประมาณห้าครั้งยังไม่รู้ว่าจะมีรอบที่หกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าที่ฉันเดาผิดก็นี่ก็อาจจะเป็นมีการเปลี่ยนแปลงได้อีกใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้มีการเลื่อนการแจกมาอย่างน้อยสี่ครั้งมีการเปลี่ยนเทคโนโลยีแอปพลิเคชันที่ใช้มีการเปลี่ยนในเรื่องของจำนวนคนตลอดเวลา มันทำให้ชวนคิดค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ย รัฐบาลนี้มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศมาก่อนจริงๆใช่ไหมคะ เรื่องความรู้ความเข้าใจในเรื่องการคลังเนี่ยมันทำให้ดิฉันตกใจว่าทำไมถึงกล้าออก นโยบายในลักษณะแบบนี้ออกมาได้ และการที่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะขนาดนี้เนี่ยมันยิ่งแสดงว่ามันไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมมันไม่ได้มีความพร้อมใดๆเลยมาตั้งแต่เริ่มต้นท่านก็เลยต้องขายผ้าหน้ารอบไปวันแก้ทีละวันแก้ไปทีละวันแบบนี้ แล้วก็ท่านก็ขยันแถลงมากนะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี่อาทิตย์เดียวแถลงไปถึงสองครั้งโดยที่ยังไม่ได้มีรายละเอียดอะไรที่ชัดเจนเนี่ยแต่ว่ามันก็เริ่มมีการสัญญาแล้วว่าโครงการจะเริ่มตอนนั้นตอนนี้เนี่ย แต่ที่สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ตามนั้นเนี่ยดิฉันก็คิดว่ามันก็เกิดความเสียหายเพราะว่า โมเมนตัมทางเศรษฐกิจหรือว่าพายุหมุนที่ท่านอยากที่จะให้มันเกิดขึ้น มันก็จะไม่เกิดเอาค่ะเพราะมันต้องได้รับสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อมั่น ของประชาชนของผู้บริโภคที่จะออกมาจับจ่ายใช้สอยแต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนเยอะมันเป็นเทคโนโลยีที่ยังไม่เสถียรมันมีโอกาสที่เงินจะหายมันมีโอกาสที่จะตกหล่นมันก็ทำให้คนอาจจะไม่เชื่อมั่นก็เป็นไปได้ค่ะอันนี้มันเป็นปัญหาที่ดิฉันคิดว่าไม่ใช่ปัญหาของนโยบายใดนโยบายหนึ่งค่ะแต่ว่าดิฉันก็อยากเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาให้กับระบบเศรษฐกิจได้แล้วในฐานะที่ท่านเองเนี่ยได้อาสาเข้ามาบอกว่าที่จะแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนแต่ว่าทำไปได้แค่ไม่กี่นโยบายตอนนี้ก็นิ่งสนิทนะคะงบกลางก็ไม่มีออกนะคะงบกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่มีแล้วยังจะต้องให้ประชาชนรอไปอีกจนถึงไตรมาสสี่ของปีหกเจ็ดซึ่งโดยที่ยังไม่รู้ว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าคะท่านประธาน
ในส่วนของต้องต้องเรียนว่าในส่วนของคำถามที่ท่านได้ ถามในช่วงท้ายนะครับในเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต เองนะครับต้องขออนุญาตอย่างนี้ครับท่านต้องเข้าใจในกลไกนะครับผมเองนี่ก็อยากตอบ ไม่ต่างจากท่านอยากจะถามหรอกครับเพราะว่าเราอยากจะชี้แจงให้มันชัดเจนนะครับผมเองนี่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าท่านก็ได้อภิปรายว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งมีการเปลี่ยนแปลงจริงครับในหลายมิติทั้งเรื่องของจำนวนคนที่เข้าสู่โครงการทั้งเรื่องของกลไกรายละเอียดปลีกย่อยรวมถึงแหล่งเงินเองก็ตามเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งไม่ใช่สิ่งที่พวกผมอยากเปลี่ยนนะครับแต่เราต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มันเป็นไปตามกรอบของกฎหมายที่มันเกิดขึ้นสองก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงตามข้อแนะนำข้อเสนอแนะของหน่วยงานที่จะทำให้กลไกสามารถเดินหน้าและ เป็นประโยชน์ได้แต่เราไม่ได้เปลี่ยนถึง ห้าหก ครั้งครับผมต้องเรียนด้วยความเคารพครับ หลายครั้งที่ท่านเขียนมาใน รายงานที่นำเสนอต่อสภาเนี่ยบางบางอย่างก็เป็นสิ่งที่ซึ่ง ท่านผู้อภิปรายเองก็เป็นผู้คาดเดานะครับแล้วก็มีการออกไปสู่สื่อสารมวลชนนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีการออกมาจากทางคณะกรรมการไม่ได้มีการออกมาจากท่านนายกรัฐมนตรีหรือผมนะครับ ก็ทำให้สับสนบ้างนะครับแต่ว่าผมต้องเรียนครับว่าทุกคนก็เป็นห่วงแล้วก็ขอบพระคุณในกำลังใจที่อยากจะให้โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันเดินหน้าได้นะครับผมเองก็มีความตั้งหวังเช่นเดียวกันนะครับผมต้องเรียนว่า วันนี้เนี่ยอยากจะให้ลดเรื่องของการคาดคาดการคาดเดาลงนะครับเพราะอีกเพียงแค่ไม่กี่วัน สิบ เมษายนก็คงต้องมาตั้งแถลงกันให้ชัดเจนนะครับถามว่าผมจะพูดวันนี้ได้หรือไม่ ผมยังพูดไม่ได้ครับเพราะว่ากลไกทางกฎหมายเนี่ยจำเป็นจะต้องผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการนะครับผมมาพูดวันนี้เนี่ยก็เท่ากับผม ชี้นำโดยที่ไม่ถูกขั้นตอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ารออีกไม่นานครับแล้วก็ไม่อยากให้คาดเดาไปต่างๆนานาเพราะว่าพอผิดผิดมาก็ต้องมี หน้าแตกกันอีกนะครับมันไม่จำเป็นนะครับรอให้มันชัดเจนนะครับผมเองก็ก็รอให้มันชัดเจนถ้ามีมติออกมาชัดเจนเมื่อไหร่มาแถลงกันเนี่ยนะครับทุกอย่างมันจะจบสมบูรณ์นะครับบางเรื่องเนี่ยนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าทำไมมันถึงมีการถามมีการพูดถึงในบางประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องแหล่งเงินเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เพราะคณะกรรมาธิกรรมการนโยบายได้มอบให้กับพวกผม ในการไปทำงานในชั้นอนุกรรมการซึ่งเราต้องมีความเราต้องมีหน้าที่ในการไป explore ทุก option นะครับในการไปไปค้นหาว่ามันมีตัวเลือกอะไรให้กับทางคณะกรรมการนโยบายในการเดินหน้าบ้าง ซึ่งพวกผมไม่ได้ปิดประตูใดๆเลย นะครับเราคงจะไม่สามารถเดินเข้าสู่ที่ประชุมพร้อมกับจิตใจที่ ยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องเป็นทางซ้ายทางเดียวหรือเป็นทางขวาทางเดียวเราเปิดกว้างให้ทุกคนได้นำเสนอนะครับทุก option ที่มันเกิดขึ้นในที่มันเป็นไปได้นะครับแล้วเราก็รับฟังพร้อมกับนำเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายในตัวเลือกที่ดีที่สุดสุดท้ายแน่นอนครับอำนาจในการเดินหน้าเนี่ยมันอยู่ที่คณะกรรมการซึ่ง ถ้าท่านไม่เชื่อผมนะครับแต่คณะกรรมการนโยบายนอกจากท่านนายกรัฐมนตรีนอกจากคณะรัฐมนตรีก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครบถ้วนครับไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงการคลังไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงพาณิชย์กระทรวง ดี อี เอส กระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หน่วยงานทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นสำนักงบประมาณจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยสภาพัฒน์อยู่ในคณะกรรมการทั้งหมดนะครับทุกคนก็ให้ความเห็นอย่างเปิดกว้างมีการแลกเปลี่ยนความเห็นกันอย่างจริงจัง นโยบายนี้ได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มข้นถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้เริ่ม เดินหน้ามอบเงินให้กับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นปปชหรือหน่วยงานใดก็ติดตามตรวจสอบซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับพวกเราก็รับฟังแล้วก็มีความพร้อมที่จะไปชี้แจงสุดท้ายข้อแนะนำต่างๆเหล่านั้นมาถึงพวกเรานะครับเราก็มีหน้าที่ในการที่จะชี้แจงทำความเข้าใจรวมถึงปรับเปลี่ยนหากจำเป็นเพื่อให้กลไกทั้งหมด comply กับกฎหมายกับรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยยืนยันครับว่าขอความกรุณารอวันที่สิบเมษายนก็จะมีความชัดเจนเพราะจะมีการประชุมคณะกรรมการ ดิจิทัลวอลเล็ตชุดนโยบายนะครับหลังจากนั้นนะครับผมมีความเชื่อมั่นครับว่าด้วยกลไกที่จะออกมาเนี่ยนะครับจะสามารถรองรับในเรื่องของกลไกการเดินหน้าให้เป็นไปตามกรอบของกฎหมายนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่า ยังยืนยันว่าภายในปีนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่ากลไกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัวเงินเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดโครงการรวมถึงเรื่องของเทคนิคคือตัวแอปพลิเคชันนะครับจะสามารถมีความพร้อมที่จะเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่น้องประชาชนภายในไตรมาสสุดท้ายของปี นะครับก็ ขอรอฟังครับอย่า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 ไป เดายิ่งก่อให้เกิดความสับสนนะครับก็ ก็ขอท่านได้โปรดรอแล้วกันนะครับได้แค่นี้ครับขอบพระคุณครับ